สวัสดียามเช้านะครับ ตอนนี้ก็เป็นวันอาทิตย์นะครับ เราจะมาเก็บตกบ่อน้าป๋องนะครับ วันนี้คนก็ค่อนข้างเยอะนะครับ เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูเดี๋ยวดู มันจะเป็นคนมาบ่อใหญ่นะครับ เดี๋ยวดู ตอนนี้รถจอดตรงนี้หมดเลยนะครับ เนี่ยเต็มเกือบเต็มหมดแล้ว นี่นะครับรถ รถมาจอดตรงนี้เลยนะครับ ยาวมาเลยนะครับ ยาวมาเลย นี่ คนมาก็ค่อนข้างเยอะนะครับ เกือบเต็มแล้วแหละ บ่อหลิวน่าจะยังไม่มีใครมาเท่าไหร่นะครับ นี่ วันนี้เราจะมาเก็บตกนะครับ วันนี้ว่าจะหกสามนะครับสำหรับบ่อนี้นะครับ ปลากินไก่นะครับ น่าจะล้างหกสามนะครับ วันนี้เก็บตกปลาอาจจะไม่ค่อยกินจัดเท่าไหร่นะครับ แต่เราก็จะจะล้างเอานะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับนะฮะ
ส่วนเช้านี้ผมก็จะตก balance นะครับ น้องเขาจะตกเป็นไม้ตายนะครับ เช้านี้ ตัวแรกก็ขึ้นมานะครับ เป็นปลานิลลูกเกิดนะครับ ลูกเกิดที่ปลาไซส์ใหญ่หน่อยนะครับ ตัวนี้เราก็เอากลับนะครับ ได้มาสวยๆนะครับ นี่ก็ปลากินของน้องแล้วนะครับ รอดู นี่นะครับ ไปเลย ลากยาวไปเลย ทีนี้สวยๆนะครับไซส์เราจะเอาขึ้นค่อนข้างช้ากันหน่อยนะครับ เพราะว่ามันเป็นหกสามนะครับ ปลามันค่อนข้างแรงนะครับสำหรับที่นี่
โอ้ยหมดตันหรอขนาดนี้ ตรงคอมันกันเนาะ เออ คืองานเนาะ การงานแต่
ตัวเลยนะครับสุดพี่หน่อย
โอ้ตาย ปลาซอบปลาคอยยังบ้านเขาเนาะ โอ้ เนาะลากแค่ลากว่าเนาะ สาย โอเค ต้องกิน นอนทับนอนเต็งละ ผมนอน ไหวได้ โอ้ไก่เดี๋ยวปลาแซ่บปลาขวานเนาะเดี๋ยวมาเล่นเจ็บปะ โอ้ยบะขายอย่างนี้ดูเทียน ไม่ใช่อย่างนี้อ่ะ โอ้จอมปลาเกียวนี่นะ ตัวหนึ่งนะครับ โอ้จอมปลาเกียวบะขายอย่างนี้เทียนนี่ไม่ใช่เหรอ ไม่เกี่ยวเนี่ยเลย กินเนาะ ไม่ข้ามผมไหมฮะ ข้ามไปซ้ายข้ามไปขวาอยู่ตรงกลางนี้ อยู่ข้างบนนะ รัก เดี๋ยวขึ้นเปลี่ยนเยียร์อะไรนะ กลางอะไรเนาะ กินกินเนาะ กินกินอะไร กลาง ซับกับหนึ่งมีพิษหลังคา ตัวนะครับก็ มันมา
เอาซับผม
นี่นี่นี่หัวนี่ของแต้ ของแต้ หลังนี้ นี่เหรอ นี่นี่นี่พอจมปลากินหัวทับหันวะนี่
ปลากินเหมือนเขา หัวก้นเลย
ควรไปเอา ปลา โอ้ คุ้ม ของแค่นั้นปลาหนังทอดน้ำปลา เนี่ย โอ้ ธรรมดาเอ้ย
อืมจบจบบนรอด นี่หางมัน
พอได้เยอะ
นี่ดูนี่แปดเหมือนกันนะ
แหมนี่น้อยดอก
เฮ้ยได้อยู่ สับปลาน้อย